สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของคุณน้าเสงี่ยมนะครับ ที่อยู่ตำบลอุ้มเม่า อำเภอธาตุพนม จังหวัด นครพนมท่านผู้ชม ซึ่งเป็นแฟนคลับโจอย่างเหนียวแน่น และเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง โรคเส้นเลือดในสมองแตกท่านผู้ชม มันตีบมันตันแล้วมันก็แตกไงเอานะครับ ก็จะมีภาพต่างๆ ท่านผู้ชมก็ดูกันไปนะ ภาพแต่ละภาพผมก็จะอธิบายไปด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีการสัมภาษณ์นะครับ ก็คืออาการปากบิดปากเบี้ยว มุมปากตกนะครับ ณวันนี้เขาพูดจาชัดเจนหรือยัง ในการทานชาของโจมาช่วงสามเดือนท่านผู้ชมสามเดือนเองเขาเดินได้ เขาพูดจาชัดเจนได้เป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะมาดูวิธีการสัมภาษณ์กันท่านผู้ชมก็สอบถามธรรมดานี่แหละนะครับ เหมือนญาติพี่น้องกันธรรมดา แต่โจก็ต้องบึ่งรถ ไปจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ กับป๋าจุ๋ย เอาท่านผู้ชมทราบไหมโรคเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย คือน้าเสงี่ยมเนี่ยเขาเป็น แตกข้างขวา แต่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตข้างซ้ายนะครับ ก็คือปากบิดปากเบี้ยวพูดจาไม่ชัดเจน แต่หลังจากที่ได้ทานชาโจไป เริ่มเดือนที่สองก็เริ่มชัดเจนขึ้นในการเดินและในการพูดจานะครับ พอเดือนที่สามนะครับ ยังไม่ครบดีเลยผมก็ไปบ้านเขาและได้มีการสัมภาษณ์กันท่านผู้ชมได้คุยพูดได้คุยกัน เมียเขาก็นั่งอยู่ข้างซึ่งเป็นให้กำลังใจ เป็นภรรยาที่ดีมากๆนะครับ อย่าลืมนะว่า นอนอยู่บนเสื่อเนี่ย แล้วก็ลากสามีไปเนี่ย ลากผัวไปเนี่ย เพื่อที่จะไปอาบน้ำ แรงผู้หญิงนะครับ และเป็นเบาหวานด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับลำบากมากๆ ในช่วงเก้าเดือน แต่เดือนที่สิบเนี่ยเขาก็มาเจอโจนะครับ โดยทางโทรศัพท์นี่แหละ พูดคุยกัน เดือนที่สิบเอ็ดอ่ะเริ่มเดินได้นะครับ เดินดูพูดจาชัดเจนขึ้น สมองประสาทเริ่มอ่าพูดง่ายชัดเจนขึ้นน่ะนะครับ การสื่อสารก็ง่าย อ่ะล่ะ จริงๆแล้วนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องโรคเส้นเลือดในสมองแตกนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นภาวะของหลอดเลือดเนี่ย มันเสื่อมตามสภาพนะครับ และ ด้วยนะครับด้วยของวัยและด้วยของอาหารการกินนะครับ พฤติกรรมการกินในการกินเข้าไปของมันมันผัดผัดทอดทอด เพราะน้าเสงี่ยมเขาเป็น เขากินเนื้อวัวบ่อยนะครับ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารพวกเครื่องดื่มน้ำอัดลมชูกำลังทุกประเภทเขาเป็นพ่อค้าวัวเก่านะครับ เป็นพ่อค้าขายวัวนะครับขายชีวิตหนึ่งนะครับ ผมบอกได้เลยว่าอ่า ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะผมได้ยินมาหลายอย่างเลย บางคนเนี่ยมีฐานะที่ดีมากจากการค้าสัตว์ นะครับผมไม่พูดถึงอิสลามนะพูดถึงคนไทยที่มีความเชื่อนะครับก็ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยเหมือนทำบาปกับชีวิตหลายๆชีวิตนะครับบางทีนะเอาวัวขึ้นรถไปแล้ววัวมันก็ร้องหาแม่ แม่ก็ร้องหาลูก นะครับน้ำตานี้ไหลเลยไหลยาวๆเลย ไหลแบบนั้นเลยนะวัวเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆสัตว์เป็นอย่างนั้นควายก็เหมือนกันท่านผู้ชมเพื่อมันที่จะมาเป็นอาหารของมนุษย์ไงเป็นอาหารของคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คนเราก็คือเขาพูดไม่ได้อะวัวควายนะครับเขาพูดไม่ได้ ก็คนที่เลี้ยงก็ขายไปนะครับขายไปก็ได้เงินไปแต่นะครับน้าเสงี่ยมนี้หลังจากที่ได้พูดได้คุยกันเขาบอกว่าก็เป็นเวรกรรมของเขาอันนี้เป็นแค่ความเชื่อนะแต่โจเห็นหลายๆคนแล้วนะครับว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆครอบครัวจะต้องมีอันเป็นไปนะครับผมเห็นหลายครอบครัวแล้ว นะครับแม้แต่ตัวเพื่อนผมเอง นะครับที่อยู่ขอนแก่นนะครับก็เป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นเหมือนกันเขาก็คุยให้ฟังว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นคนค้าวัวค้าควาย แล้วเขาก็เป็นคนไปจ่ายตังค์นะครับสุดท้ายร่างกายมาตกอยู่ที่ลูกที่ตัวเขาเองเขาเป็นคนไปจ่ายตังค์ เพื่อซื้อ วัวมาขึ้นรถแล้วก็ไปเลยนะครับแล้วก็ไปเข้าโรงเชือดก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อท่านผู้ชมพูดไว้ก็เอาเก็บไว้คิดนะนะครับ คือไม่ต้องคิดซีเรียสอะไรมากมายโรคนี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเอาล่ะท่านผู้ชมคือชีวิตการต่อสู้ของแต่ละคนนะเนาะอาชีพคนก็หลากหลายแล้วก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแล้วแต่ความเชื่อทำบุญบ้างก็ดีนะครับ นะ เราอยากทำบุญอย่างวันโจโจเนี่ยอยากทำบุญโจก็ทำนะครับเอาไม่มีตังโจก็ส่งไปให้กินอันนี้อยู่แล้วนะครับแต่โจต้องสอบถามก่อนว่าเป็นยังไงเป็นยังไงครอบครัวเป็นยังไงนะครับต้องชัดเจนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ โรคเส้นเลือดในสมองแตกนะท่านผู้ชมน้าอ่าน้าเสงี่ยมเนี่ยเขาจะพูดจาชัดเจนอย่างที่ว่าไหมเนี่ยเพิ่งกินชาได้สามเดือนท่านผู้ชมฟังกันเลยเป้ง ครับผมผมโจฮักนะสารคามและช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามนะครับวันนี้ผมก็สัมภาษณ์ ในลักษณะการพูดเขาก็คืออ่าเส้นเลือดในสมองแตกนะครับแตกข้างขวาเป็นอัมพฤกษ์อัมพฤกษ์อัมพาตข้างซ้ายก็คือน้าเสงี่ยมนะครับ น้าเสงี่ยมครับอ่าลองลองบอกตาม สวัสดีครับป๋าจุ๋ยดิ
สวัสดีครับป๋าจุย
อ่ามองมองมาทางผมก็ได้
ครับ
อ่าสวัสดีครับโจฮักนะสารคาม
สวัสดีครับลุงโจฮักนะสารคาม
ชื่ออะไรบอกเขาหน่อย
ชื่อเสงี่ยมชัยเพชรครับ
บ้านเลขที่
หนึ่งเก้าหกหมู่หกตำบลอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนมครับจังหวัดนครพนม
รหัสไปรษณีย์
สี่แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
อ๋อแต่ก่อนทำอาชีพอะไร
ก็ทำไร่ทำนาเป็นค้าวัวค้าควาย
อ๋อเป็นพ่อค้าวัวค้าควาย
ครับ
นะครับโอเคท่านผู้ชมก็คือเรื่องของเวรกรรมก็เป็นเรื่องของอ่าเป็นเป็นเป็นความคิดของแต่ละคนนะครับเป็นความนึกคิดของแต่ละคนแต่ว่าโจก็อ่าจะดูแลนะครับดูแลก็ของอ่าน้าเสงี่ยมแล้วก็แฟนด้วยนะครับก็เราก็จะดูแลต่อต่อไปเนาะแล้วก็จะมาหากันบ่อยๆเนาะป้าจุ๋ยเนาะ อ่าอันนี้ก็คือโจมาเทสเสียงเขาเฉยๆว่าเขาพูดชัดเจนไหม
พูดชัดอยู่ครับ
อ่าทีนี้ผมจะบอกว่า มหาสารคามเด้
มหาสารคาม
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดนครพนม
จังหวัดนครพนม
อำเภอธาตุพนม
อำเภอธาตุพนม
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมเอาละท่านผู้ชมในช่วงสั้นๆนะที่เราได้พูดได้จากับ คุณน้าเสงี่ยมแล้วนะครับเขาอยู่ตำบลอุ้มเม่าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเนี่ยการพูดจาของเขาเนี่ยเวลาผมถามปุ๊บเขาตอบปั๊บเลย นะครับก็ถือว่าชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นนะครับปากเรื่องของปากบิดปากเบี้ยวมุมปากตกนะครับ อาการพวกนี้ การเคลื่อนไหวของลิ้นนะครับลิ้นลิ้นกระด้างคางแข็งเนี่ยก็จะอ่าคือพูดง่ายๆเหมือนถ้าเราไม่สังเกตนะ มันก็จะชัดเจนเลยก็คือว่าพูดเหมือนคนธรรมดาไปแล้วนะนะเสงี่ยมนะนะครับอ่าผมทำให้หายได้ กำลังใจมันก็ต้องมานะครับใจก็ต้องกำลังใจก็ต้องมามีโอกาสผมก็จะไปเยี่ยมอีกนะครับคือผมจะไปเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะไปมุกดาหารหาพระอาจารย์ผมเนี่ยผมก็จะไปเพราะพระอาจารย์ผมเนี่ยก็อยู่ที่ภูผาแดงนะครับ ก็ได้ติดต่อกันแล้วผมก็จะไปแวะนะครับไปแวะน้าเสงี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับก็จะไปกราบไหว้พระธาตุพนมอีกท่านผู้ชม นี่แหละนะครับเราก็ได้มารู้นะครับว่าคุณน้าเสงี่ยมอัปเดตเป็นอย่างไรนะครับ และการเดินการพูดจาของเขาคลิปคลิปนี้คือเป็นการพูดจานะท่านผู้ชมส่วนการเดินนะเป็นคลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดคุยกันแล้ว นะครับ ด้วยความหวังดีจากโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชมเขาก็ได้ใช้ในการกินชาเนี่ยนะครับ สามสามประมาณสามห่อท่านผู้ชมห่อละเดือนนะครับก็ถือว่าได้ขนาดนี้เดินได้คุยได้ ทักษะในการถามตอบแล้วตอบมาเลยอย่างเงี้ย คือประสาทในการรับรู้ถือว่าดี เส้นเลือดสมองแตกมันไม่ได้ฟื้นง่ายๆนะท่านผู้ชม แต่ว่าเก้าเดือนนะกว่าเขาจะมาเจอผมเนี่ยเขาคงลำบากมากๆนะคุณอานะ โจก็ต้องกราบขอนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับไม่ว่าจะทั้งป๋าจุ๋ยนะครับในการพาผมเดินเดินทางไปที่ตำบลอุ้มเม่าธาตุพนมนะครับจังหวัด นครพนม ได้ไปหาแฟนคลับท่านนี้ก็คือคุณน้าเสงี่ยมนี่แหละนะครับผม ก็ได้มาพูดมาคุยกันนะครับ คราวหน้าผมก็ต้องไปอัปเดตอีกนะนะครับ เรื่องของน้าสำเนียงนี่ผมยังไม่ไปนะขนาดอยู่ใกล้ๆนะยังไม่ไป แล้วก็มีคนตายครึ่งซีก หลังจากฉีดคุณวัคซีนเนี่ยเข้าไปแล้วสี่เข็มเนี่ย ผมก็ต้องไปนะครับ เช่นกันนะครับ อันนี้ของแท้โจฮักนะสารคาม ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด เก้า หก สอง สาม นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด เก้า หก หก สอง สาม นะครับ ชัดเจนนะครับ ของแท้ต้องโจฮักนะสารคาม สมุนไพรตำรับชาหินฟ้าแลบนะท่านผู้ชม ซึ่งมีพืชหลากหลายชนิดนะครับ ที่อยู่ในนั้นไม่ใช่ชนิดเดียวนะครับ ขอบอก สวัสดีครับ ขอบคุณนะสำเนียงมากเอ้ยนะเสงี่ยมมากๆนะครับผม สู้ๆ โรคเส้นเลือดสมองแตก จะต้องอย่างน้อยๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โจก็พอใจแล้วครับผม สวัสดีครับ